คือทุกคนวันนี้ครับคือแบบว่าไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรน้องอั๋นนะครับเอารถคันนี้มาทำกับเราครับ แล้วกล่องหลักมีปัญหาเกิดจากการ remap ทับถมกันหลายรอบไฟมันจ่ายหนา หัวเทียนละลายทั้งๆที่ความร้อนอยู่ที่เจ็ดสิบผมก็งงว่ามันละลายได้ไงเราก็เลยจะมาแก้ไขปัญหากันในเมื่อนาย remap มาแล้วนายนายไม่อยากจะซื้อกล่องเดิมใส่ใหม่แล้วก็ต้องจะใส่กล่องนี้ เล่นเกมยิงปลายแข่งกับกูใช่ไหม
ใช่
เอ้ยมึงได้เท่าไหร่
นี่ไงได้บุหรี่มาซื้อให้พี่ดิ
เปิดคลิปให้กูดิ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผมอีกแล้วกับ Infinity
ไม่มึงลืมเชื้อสายดาวยุโรป
อ้าวเหรอเราต้องต้องเอาใหม่ด้วย
เออเอาใหม่ ความพี่น้องชาวไทยสายดาวยุโรปเอาใหม่เอาใหม่
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเออลืมว่ะลืมลืม
เอาอีกต้องได้
แล้วไงอ่ะ
พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปด้วย
เออโอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ อินฟินิตี้แบงค์ แล้วกัน
ไปมึงไปก็ไหนก็ไปไปโอเคครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยวันนี้พบผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์ ครับคือทุกคนวันนี้ครับคือแบบว่าไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรซึ่งวันนี้คือแบบว่าน้องอั๋นนะครับเอารถคันนี้มาทำกับเราครับ แล้วกล่องหลักมีปัญหาซึ่งเกิดจากการ remap ทับถมกันหลายรอบกล่องเนี่ยมันไปอ่านค่าว่าไฟมันจ่ายหนา หัวเทียนละลายทั้งๆที่ความร้อนอยู่ที่เจ็ดสิบไม่เกินผมก็งงว่ามันละลายได้ไงเราก็เลยจะมาแก้ไขปัญหากันในเมื่อนาย remap มาแล้วนายนายไม่อยากจะซื้อกล่องเดิมใส่ใหม่แล้วก็ต้องจะใส่กล่องนี้ เขาเรียกกล่องอะไรที่รัก
เอ พี ไอ
ไม่น่าถามหรอกก็กล่อง เอ พี ไอ เลยกล่อง เอ พี ไอ แล้วก็สาย เอ พี ไอ นะครับทุกคนมานี่เดี๋ยวพี่จะนั่งสโมโดโกกโดกดาครับนั่งครับพี่เกต
Okay.
กล่อง เอ พี ไอ นะครับคุณสมบัติของเขานะครับเขาจะมีสามรุ่นนะครับมี แปดจุดเก้า เก้าจุดศูนย์ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ แปดจุดเก้า จูนผ่านคอมอย่างเดียว เก้าจุดศูนย์ สามารถจูนมือได้นะครับ เก้าจุดหนึ่ง สามารถจูนผ่านแอปโทรศัพท์ได้แล้วก็สามารถจูนผ่านคอมได้ทั้งหมดทุกเวอร์ชันแต่ว่าคันนี้พี่จะใส่เป็นกล่อง แปดจุดเก้า ถามว่าทำไมต้องใส่กล่อง แปดจุดเก้า
ทำไม
เพราะมันถูกคือมันดีครับมันจูนผ่านคอมอย่างเดียวแล้วก็มันสามารถทำได้หลายอย่างแล้วน้องๆก็จะว่าพี่แบงค์ครับ แอล อี ดี เนี่ย มันเป็นกล่อง อีกปลั๊กหนึ่ง พี่ก็เลยบอกว่า พี่มีชุดแปลงครับบ้านพี่มีของเลยประมาณหมื่นกว่าชุดถ้าใครอยากได้ก็สามารถสั่งที่พี่ได้อันนี้หลักร้อยอันนี้หลักพันนะครับพี่จะเปิดให้ดูครับนี่ นี่คือสายเอาไว้แปลงนะครับนี่คือสาย <coughs> ที พี เอส map นั่นเองไม่น่าเรียกให้เยอะหรอกสาย map นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสายหัวฉีดนะครับมันจะมาคู่กันนะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสายความร้อนเสื้อนะครับอันนี้จะเป็นสายกล่องนะครับส่วนอันนี้นะครับผมจะเป็นสายปั๊มติ๊กนะครับผมอันนี้สายไฟบวกนะครับอันนี้สายคอยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสายกาวนะครับอันนี้เป็นสาย
Okay.
พี่ ทำไมมันเยอะจังอะ
อันนี้เป็นสายจากอ่า สวิตช์กุญแจ
เดี๋ยวเยอะ
กูพูดให้ฟัง
ไม่มันเยอะจัง
แต่เราไม่ต้องตัดต่อสายเดิมเราสามารถต่อคอมได้เลย
อย่าบอกนะเอาใส่พวกนี้นะ
ใช่เอาสายพวกนี้ใส่ซึ่งตอนนี้พี่ไม่ได้มีอะไรมากหรอกคือพี่เป็นเป็นคนที่แบบว่าคือถ้าพูดตรงๆอ่ะคือกูเป็นแบบว่าเป็นวิสาทอ่ะรู้จักคำว่าวิสาทปะ
เออ อ่ะรู้
พ่อมดอ่ะ
เออก็รู้วิสาแล้วยังไงต่อ
กูสามารถเสกเข้าไปในรถคันนี้ได้เลย
ใช่เหรอ
เออเขากูเสกเลยปะล่ะ
เอาดิ
ถ้างั้นก็ไป มาทุกคนตอนนี้เข้ามาอยู่ที่รถแล้วนี่ไง
เฮ้ย เสกได้ดั่งใจ
เข้ามาอยู่นี่เลยทันที
โอ้โห
มึงว่ากูแอคไหม
ก็ไม่ได้แอคอยู่ละ
แต่กล่องเราอยู่นี่นี่เดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดูครับทุกคนหลายๆคนมึงเคยเจอใช่ไหมไอ้พวกกล่องที่ไป
ไหน จะใส่
remap มาแล้วชอบมีปัญหา
ใช่
เออมันก็ต้องมาจบที่ เอ พี ไอ ครับเพราะว่าเราจะคุมค่า standard เอาโรงงาน stand alone ด้วยที่มันคนตัวเดียวเลยกล่องมันจะหน้าตาเป็นอุ้ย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 
เอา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 พี่เสียโลโก้หมด
ซ้อมไว้ก่อน
<laughs>
อันนี้นะครับก็จะเป็นกล่องนะครับ แปดจุดเก้า นี่เราก็สุบอย่างนี้มาสูบดูเราถอดกล่องเดิมออกนี่ครับกล่องเดิมเจ้าตัวปัญหานะครับถ้าไป map มากๆมันจะเอ๋อแดกนะครับอย่าพยายาม map เกินสามรอบที่พี่บอกให้ เราก็สุบเข้าอย่างนี้ ปั๊บ แล้วเราก็ลองติดเครื่องเลยครับ น้องๆคิดว่าพี่แอคหรือเปล่าแล้วน้องๆก็จะงงว่าพี่แบงค์ครับแล้วใครที่เป็นคนจูนที่เก่งที่สุดในประเทศไทยบอกเข้าไป
พี่ฟาง
พ่อมึงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวโทษโทษ
เสิร์ฟแม่งเลยเอาใหม่ใครเป็นคนที่เก่งที่สุดในประเทศไทย
โทษ สอดจอดนัมเบอร์วัน
แน่นอนอยู่แล้วนี่ครับอันนี้คือคอมครับทุกคนก็ช่วงนี้สนับสนุนโดยโมตุน
เออ จี พี Power
ระดับ
ประเทศ
เยดเดลโคลัมไหม
บอกเลยว่าบ้านนี้ใช้ทุกทุกคันน่ะ
เนี่ย นี่คือสายจูนครับนี่ครับ
อืม
จูนเข้าไปเลยอ๋อไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ว่า
จูนเข้าอย่างนี้ครับเสียบเสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ
เอาให้ตรงรูนะ
บัฟนะครับผมเปิดสวิตช์กุญแจ on แล้วก็มาเสียบที่คอมครับบัฟ ภายในเวลาห้าวินาทีมันจะนับถอยหลัง
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
นับถอยหลังไอสัตว์ไม่ใช่นับถอยหน้า
อ้าวเหรอ
นี่ครับทุกคนเราจะใช้โปรแกรมเป็นโปรแกรม Standalone Tuner แปดจุดเก้า นะครับผมซึ่งถ้าน้องๆก็แบบว่าจะงงกันอยู่ละว่าเราจะต้องจูนยังไงทำไมหน้ามันเป็นศูนย์หมดเลยซึ่งถ้าคนเก่งๆเนี่ยก็จะวาดหน้านี้ขึ้นมาได้หมดเลย
เอาแล้วเป็นพี่อ่ะ
ให้พี่ทำให้ดูไหม
เอาดิ
อ่าเดี๋ยวพี่จะลองวาดหน้าน้ำมันให้ดูก่อนนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับ นี่นะครับเขาก็จะทำกันประมาณนี้ครับนี่ครับนี่คือการวาดค่าน้ำมันเนี่ยครับเราก็มาเริ่มอย่างนี้ได้เลยครับน้องๆหนูๆจากทางบ้านมันแล้วแต่คนที่เราจะจูนนะครับว่าเราจะใส่ค่าอะไรเข้าไปที่ตรงไหนนะครับประมาณนี้นะครับเราก็ลองดูได้ครับเห็นไหมครับ อันนี้คือรอบ เก้าพัน แล้วก็ใส่ค่าคือมันอยู่ที่เราใส่ก็ใส่มั่วๆไปแหละอย่าไปคิดเยอะนะครับ
เอาใส่มั่วๆท้ายไม่บางเหรอพี่
ไม่บางใส่ได้มึงแอคอะไรล่ะเออเนี่ยก็ใส่มั่วๆไปอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยใส่มั่วๆไปคือพี่จะเป็นคนที่ใส่กราฟสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเพราะว่าลูกพี่พี่สอนมาแบบนี้เป้ง
เฮ้ย
เห็นไหม อ่ะ
เยลูกไปลูกไปล่างแล้ว
เป้ง
อุ้ย
นี่เห็นไหม
อ่า
มันเราจะใช้ค่าเฉลี่ยไงเป้ง
เฮ้ย
นี่ เมื่อกี้อยู่ไหน
เอา อันนี้หรือเปล่า
ตรงนี้อ่าไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
ข้างล่างไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เออ
เอามาเป้งนี่
เฮ้ย
นี่คือตารางของเรานะครับนี่คือตารางที่เราวาดขึ้นมา เข้าใจไหมแต่ถ้าจะเอาตารางเดิมของมันเลยคือจะเป็นไฟล์นี้ เป้งนี่คือไฟล์นี้ครับนี่คือไฟล์ตารางของกล่องที่เขาให้
งั้นแหละ
standard โรงงานมาเลยนี่คือหน้าน้ำมันส่วนนี้จะเป็นหน้าไฟพี่บอกเลยว่าสำหรับพี่เองนะครับรถที่ออกจากพี่ไปทุกคันนะครับพี่ขอบอกก่อนเลยว่าหน้าไฟกับหน้าน้ำมันนะครับเราจะใช้ไฟไม่สูงมากแต่เราจะแก่น้ำมันท้าย
ใช่เราเดินท้ายอยู่แล้ว
แล้วไฟท้ายเราจะใช้ไฟแบบไฟนอนนะครับประมาณนี้ก็อันนี้คือหน้าไฟเห็นไหมครับอันนี้คือหน้าไฟของเรา
Okay.
นี่นี่โหมดหนึ่งนะอ่าโหมดสองโหมดสองนี่คือหน้าไฟเราจะมีสองโหมดให้โหมดหนึ่งคือโหมดกระโปกหมาโหมดสองคือโหมดเร็วแรงทะลุยางลบนี่ไงอันนี้คือโหมดสองครับแต่ก็ถ้าน้ำมันน้ำมันโหมด standard ที่เขามาให้ก็เดี๋ยวพี่ดูครับพี่กดให้ดู น้ำมันจะเป็นอ่าน้ำมันช่วงบางครับถ้าหนาจะเป็นสีจังสี่ถ้าบางจะเป็นสีจังสี่จนอ่อนลงมาจังสี่ แต่โหมดสองเป้งโหมดสองจะหนาเตอะมาถึงนี่สีจะเข้มขึ้นเห็นไหมครับเอาใหม่โหมดหนึ่ง เดี๋ยวนะโหมดหนึ่งสีฟ้าอ่อนจะเยอะ มันกดไม่ติดว่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะพี่เบอร์นี่เห็นไหมฟ้าอ่อนจะเยอะ เห็นไหมเลขอยู่ที่หกสิบเห็นไหมโหมดสองสีฟ้าเข้มจะเยอะนี่ครับค่า standard โรงงานเขามีให้มาแค่นี้เลยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เราจะมาจูนว่าจะให้รถคันนี้ใช้ไฟเท่าไหร่ใช้น้ำมันเท่าไหร่อยู่ที่พวกเราเองแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับกล่อง เอ พี ไอ คือกล่อง เอ พี ไอ เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเว้ยเฟรมไอ้อันทุกคนสามารถมีโปรแกรมจูนได้สามารถมีสายจูนได้แต่ทุกคนจูนแล้วไม่จบ
ว่า
จูนแล้วไม่วิ่ง
ใช่
จูนแล้วท้ายไม่เดินจูนแล้วรถห้อยถามไหมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าทุกคนขาดสจนัมเบอร์วัน
โอ้
ถ้าทุกคนโทรมาปรึกษากูรถมึงจะวิ่งประมาณ แปดร้อย จี พี เอส Q Star มึงก็แอกวะ
เครื่องบินหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยแปดร้อย
อ่าเดี๋ยวอ้าวกูถามว่ารถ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 น้องฟ้าคึ้มตอนกล่องเดิมวิ่งเท่าไหร่
ร้อยสามสิบหก
แล้วกล่องซิ่ง
ร้อยสามสิบห้า
<laughs> แต่ตอนนั้นพี่ป้างจูนให้เราตอนเรายังจูนไม่เป็น
ใช่
แล้วตอนนี้จูนเป็นแล้ววิ่งอยู่
ร้อยสี่สิบ จี
เย็ดโดมโหรามาทันเอามากินเร็วไหม
เยอะ เร็วดิเร็วเร็วเร็วเฮ้ยมันจะไปได้อีก
อะไรไหม เฮ้ยถ้าไม่ซอสแตกวันนั้นก็คงไม่เร็วจะเท่าวันนี้
ใช่เออแม่งแตกแตกปุ๊บเลยวับงงเหมือนกันควันออกยิ่งควันออกเยอะรถยิ่งวิ่งไม่เข้าใจเหมือนกันวันนั้น
มึงอยากรู้ไหมว่าทำไมรถมันถึงวิ่งตอนนั้นเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันไม่มีแล้วมันก็ไม่มีแรงไปเหนืดไปต้านไง
ทำไม อ๋อคือคือว่ามันเบาไล่เบาว่ากันเถอะ
ใช่แต่ตอนนี้เราเติมน้ำมันเครื่องไปแล้ววิ่งได้ไหม
เราวิ่งได้สิได้เยอะด้วย
เพราะรถเรามันแรงครับน้องๆหนูๆจากทางบ้านก็ไม่ได้อะไรสมาร์ทด็อกอะไรถ้าใครอยากจะให้พี่จูน
เอ้ย เออ
เอ พี ไอ ผ่านคอมเลยทุกคนมีสายอยู่แล้วแล้วจูนไม่ได้สามารถให้พี่ทีมวิวไปจูนให้ได้ครับเพราะว่าวันก่อนมีน้องๆส่งมาบอกพี่ทีมวิวผมหน่อยผมมีสายอยู่แล้วมีโปรแกรมผมจูนให้น้องๆถูกใจครับผมรถจากวิ่ง
เย็ด
หนึ่งร้อยยี่สิบ จี ตอนนี้วิ่ง หนึ่งร้อยสิบแปด จี
อุ้ยเฮียลงมาสองจีสุดยอด
พูดเล่นตอนตอนนี้วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จี พี เอส
อ๋อ
จากเดิมวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ จี ซึ่งรถผมไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเขาก็บอกมาคร่าวๆผมก็เติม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 ให้ฟังเสียงจากโทรศัพท์เบิ้ลปุ๊บปุ๊บว่างฝากไว้ด้วยที่ แอท ยู เอฟ เอ แปด ผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เราตัวลาไปก่อนแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ